สำนักงานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีค่ะมีการเตรียมจัดมหกรรมการค้าชายแดนไทยกัมพูชา 2024 นะคะเพื่อเป็นการยกระดับการค้าชายแดนสู่สากลหลังจากที่ห่างหายไปจากสถานการณ์โควิด -19 สำหรับงานนี้เนี่ยจะจัดขึ้นในรูปแบบไหนเป็นอย่างไรบ้างก่อนที่จะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการนะคะวันนี้เราจะพูดคุยกันกับคุณจิรวุฒิสุวรรณอาจท่านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีท่านอยู่ในสายกับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะท่านพาณิชย์จังหวัดค่ะ
คุณสิรินทิพย์คุณเอกมรสวัสดีครับครับผมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ ท่านพาณิชย์จังหวัดคะปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีแรกของท่านเลยไหมคะกับการที่มารับหน้าที่กับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพราะว่างานนี้ก็หายไปจากจังหวัดจันทบุรีหลายปีแล้วนะครับหลังจากโควิดเนี่ยเราจัดได้แค่ปีเดียวสืบเนื่องจากว่าข้อจำกัดทางด้านงบประมาณนะครับตอนนี้ก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไป2
ค่ะ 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 ค่ะ
ปีครับผม
ค่ะ ค่ะเห็นว่างานนี้เนี่ยบอกว่าเป็นมหกรรมที่จะเป็นการยกระดับในเรื่องของการค้าชายแดนให้สู่สากลเป็นยังไงคะท่านเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมคือเราตั้งใจที่จะ
ค่ะ
พัฒนาผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
ค่ะ
สู่สากลแต่ว่าการไปสู่สากลสู่ตลาดที่มัน อยู่ไกลๆหรือตลาดที่มันพัฒนาแล้วเนี่ยมันก็มีความยากลำบากอยู่พอสมควรเหมือนกันเราก็พยายามที่จะทำงานกับผู้ประกอบการอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่างานชายแดนเนี่ยมันเป็นเวทีที่ ฝึกทำการค้าระหว่างประเทศที่ง่ายที่สุดแล้วก็มีต้นทุนต่ำที่สุดของจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการก็ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับบางทีก็พักอยู่ที่บ้านก็ได้เลยเราจัดให้มีทั้งออกบูธเราจัดให้มีทั้งแมทชิ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็งานครั้งนี้จัดวันที่ 10 ถึง 14 กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ฝากผู้ประกอบการโน้ตเอาไว้ได้เลยฝากทางผู้ดำเนินรายการประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
10 ถึง 14 กรกฎาคม
ค่ะ ค่ะ
2567 เวลา 10 โมงถึง 4 ทุ่มทุกวันนะครับ
ค่ะค่ะ
ที่บริเวณลานหน้าสมาคม การค้าชายแดนไทยกัมพูชาจังหวัดจันทบุรีหรือว่าที่บ้านแหลมนั่นแหละครับ
ค่ะ
นะครับผมฮะ
ค่ะ รูปแบบงานปีนี้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มเติมตรงส่วนไหนไหมคะแล้วก็ในส่วนของการจัดงานที่ชายแดนแบบนี้เนี่ยในส่วนของชาวกัมพูชามีการติดต่อมาร่วมออกบูธมากน้อยขนาดไหนคะท่านคะ
ครับผมคือครั้งนี้เนี่ยจะมีผู้ประกอบการทั้ง ชาวไทยและก็ชาวกัมพูชานะครับ
ค่ะ
ชาวไทยเนี่ยเราจะให้ priority หรือว่าให้สิทธิพิเศษกับผู้ประกอบการจังหวัดจันทบุรีก่อนเพราะว่า
ค่ะ
งบประมาณจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเป็นงบจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยให้สิทธิ์ของผู้ประกอบการจันทบุรีก่อน แล้วก็เราจัดทั้งหมด 150 บูธนะครับ เรากันให้กัมพูชาเนี่ยมาสักประมาณ 20 บูธนะครับ และที่เหลือก็เป็นผู้ประกอบการชาวไทย และเราก็จะให้สิทธิ์กับผู้ประกอบการชาวจังหวัดจันทบุรีก่อน แต่ว่าณขณะนี้เรายังไม่ได้ฟันธงไปนะครับ ว่าใครได้หรือไม่ได้อยู่ในระหว่างการรับสมัครผู้ประกอบการอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็งานครั้งนี้ก็รูปแบบงานเราเปลี่ยนใหม่นะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยเป็นงาน กลางแจ้งมีเต็นท์ธรรมดา แต่ครั้งนี้เรายกระดับเป็นงานเป็นบูธที่เป็นโดมแอร์นะครับ เป็นบูธติดแอร์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็เพิ่มจำนวนจากที่ผ่านมาเราจัดอยู่ประมาณ100บูธคราวนี้เราจัด150บูธเลย
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีความต้องการสูงงานที่บ้านแหลมนี่ประสบความสำเร็จ มาโดยตลอดในแง่ของการซื้อขายในแง่ของการเจรจาธุรกิจนะครับ มีความต้องการของผู้ประกอบการมาออกงานสูง เราก็เลยเพิ่มนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็ใจดีนะครับ เพิ่มจาก100บูธเป็น150บูธซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ปีนี้ก็สรุปว่าเราจะมี150บูธนะครับ
ค่ะ
จัดสรรให้กัมพูชาสักประมาณ20บูธเพราะว่ายังไงเราก็พี่น้องกัน
ค่ะ
ยังไงก็เราก็ต้องทำมาค้าขายระหว่างกันนะครับ เราจะไปขายอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะครับ อย่างนั้นเราก็จะไม่เรียกว่าการค้าชายแดน
ค่ะ
อย่างนั้นเราก็จะไม่เรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ในทางการค้านะครับ เราก็ต้องมีอะไรที่เราซื้อของเขาได้เราก็ซื้อนะครับนะฮะสิ่งนี้คือที่เปลี่ยนไปนะครับ เป็นโดมแอร์นะครับ เป็นบูธติดแอร์ไม่ต้องกลัวเรื่องร้อนเลย
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ เราเพิ่มจำนวนบูธขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วเราก็มีการแสดงทั้งไทยและกัมพูชาเนี่ยทุกวัน
ตอนนี้บูธเต็มหรือยังครับบูธเต็มยังครับผู้ประกอบการจองเต็มหรือยังครับ
นะครับ ทุกวัน ตอนนี้บอกกันตามตรงว่าเต็มแล้วนะครับ
โอ้เต็มแล้ว
แต่ว่าเราจะพิจารณาอีกทีนึงเรายังอยู่ในระหว่างการเปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือถ้าตามจำนวนเนี่ย ประมาณ150เนี่ยมันเกินแล้วล่ะครับแต่ว่าเราก็ต้อง
ครับ
มาจัดสรรมาพิจารณาอีกทีนึงนะครับ เพราะว่ามีบูธจากต่างจังหวัดด้วย มีบูธจันทบุรีด้วย เราก็จะให้สิทธิพิเศษกับชาวจังหวัดจันทบุรีก่อน
ครับ
นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็อีกสักประมาณ1สัปดาห์ก็น่าจะรู้แล้วฮะว่าใครจะได้ไปร่วมงานนี้บ้างครับผม
ค่ะท่านพาณิชย์คะอย่างที่ท่านบอกว่างานนี้เนี่ยจัด 10 ถึง 14 5 วันด้วยกันเนี่ยคาดการณ์ในเรื่องของมูลค่าไหมคะเงินที่จะเข้ามาสะพัดในส่วนของชายแดนตรงนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ครับเราตั้งเป้าหมายไว้ว่ายอดจำหน่ายสินค้าในงานเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า10
ค่ะ
ล้านบาท
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ผู้ประกอบการเนี่ยได้มีการเจรจาธุรกิจในแง่ของการซื้อขาย ในระยะยาวไม่ใช่ซื้อปลีกขายปลีกเหมือนในบูธทั่วๆไป แต่ว่าเราจัดให้มี business matching ด้วยนะครับ ลืม ประชาสัมพันธ์ไปนิดนึงคือเราจะมี business matching เนี่ยในวันแรกของการจัดงานนะครับ
ค่ะ
เราจัดที่โรงแรมสอยดาวกู๊ดวิลนะครับ
ค่ะค่ะ
เราก็เปิดรับสมัครคนที่สนใจจะทำการค้าขายในระยะยาว เราเรียกว่าเป็นเจรจาจับคู่ธุรกิจหรือว่า business matching นะครับ
ค่ะ ค่ะ
business matching เนี่ยเราตั้งใจว่าจะให้เกิดผลสำเร็จอย่างน้อย10คู่
ค่ะ
10คู่ธุรกิจนะครับ นั่นหมายถึงว่าทางนักธุรกิจไทยก็สามารถจะมีคู่ค้าเนี่ยไม่ต่ำกว่า10คนนะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ด้วยเช่นกัน ซึ่งการค้าในระยะยาวเนี่ยเราคาดว่ามันจะเกิดขึ้นไม่ต่ำกว่าปีละ50ล้านบาทนะครับในแง่ของการค้าในระยะยาวนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ผู้ประกอบการของจังหวัดจันทบุรีเราก็ตั้งเป้าหมายไว้ปัจจุบันผู้ประกอบการจันทบุรีนี้ก็ค้าขายกับกัมพูชาอยู่แล้ว เรามีตัวเลขอยู่นะครับกับตัวเลขการค้าชายแดนระหว่างจันทบุรีกับกัมพูชาในปีนึงเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านบาท
ค่ะ
เราก็คิดว่าหลังจากจัดงานนี้แล้วเนี่ยมูลค่าการค้าชายแดนจังหวัดจันทบุรีกับ ประเทศกัมพูชาเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้น อย่างน้อย5% นะครับ ต่อปีไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อันนี้ก็คือเป็นเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้3เป้าหมายนะครับ ใหญ่ๆครับผม
ค่ะค่ะวันนี้ตรวจสอบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณท่านพาณิชย์จังหวัด
โอเค
ขอบคุณครับ
จันทบุรีค่ะ
ครับ